ไม่ปล่อยให้สงสัยเบลล่าเปิดใจเฉลยสถานะกับโป๊ปพระเอกคู่จิ้นแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่สาวโสดเธอถูกจับตามองในเรื่องความรักนะคะนางเอกสาวซุปตาเบลล่ารานีค่ะ ก่อนหน้าเองก็ทราบดีว่าเธอคนนี้เนี่ยมีข่าวซึ่งถูกมาว่าเธอเป็นนางเอกควงพระเอกคู่จิ้นไปเที่ยวอยุธยา หลายคนพุ่งเป้าไปที่เบลล่าและกองทัพพีคค่ะ หลังจากนั้นเองก็มีคลิปที่เบลล่ากับกองทัพพีคไปทำบุญด้วยกันอีก แท้จริงแล้วนั้นคือคลิปเก่านะคะ ตั้งแต่ตอนไปโปรโมทละครนู่นแล้วค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของให้รักพิพากษานอกจากนั้นยังมีหลายคนพุ่งเป้าไปที่โป๊ปและเบลล่าด้วยค่ะ เบลล่าเองก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องคนจีบเยอะไหมอันจริงๆมีแบบเพื่อนมาแบบมาถามบ้างนะ แต่เบลเนี่ยไม่ได้ปิด แต่เบลก็ไม่ได้เปิดด้วย เบลไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนดี อย่างวาเลนไทน์เองดอกไม้ที่ได้ก็เยอะค่ะ แต่ไม่ใช่อะไรนะ ได้จากลูกค้าด้วย จากเพื่อนๆด้วย ได้จากแฟนคลับด้วย แต่ที่คนเชียร์ระหว่างเบลเองกับพี่โป๊ปก็เป็นไปตามปกตินะคะ คือมีการเชียร์เรื่อยๆอยู่แล้ว แต่เบลไม่รู้หรอก เบลไม่มีทางรู้เลยว่า อีกสักพักหนึ่งความคิดเราจะเปลี่ยนไหม หรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าณตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นพี่ชายค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำพูดของสาวเบลล่าที่เปิดเผยให้ได้ฟังกันแหละค่ะ